สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสายพันธุ์ของสุนัขที่คนไทยชอบเลี้ยง 5 อันดับ เรามาดูกันว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างและตรงใจที่เราคิดไว้หรือเปล่านะ ไปดูกันเลยค่ะ สายพันธุ์แรกนะคะเป็นสายพันธุ์ของนุ้ง pug นะ เป็นหมาพันธุ์ pug ซึ่งสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะหน้าตาที่น่ารัก เห็นแล้วเนี่ยเราก็อดยิ้มไม่ได้กันแน่นอนเลยนะ ด้วยขนาดตัวที่เล็กของเขาเนี่ย แต่ว่าเขามีกล้ามเนื้อที่แน่นมากและก็ล่ำปึกไปเลย น้ำหนักโดยมาตรฐานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6-9 กิโลกรัมนะคะ เมื่อโตเต็มที่ลักษณะนิสัยเนี่ยก็จะร่าเริง ขี้อ้อน ขี้เล่น และก็อ่อนโยนมีความเป็นมิตรสูงด้วยนะ การฝึกของเขาเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากเกินไป อยู่ในระดับปานกลาง สีของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งสีเทาเงิน สีน้ำตาลแกมเหลือง แล้วก็สีดำตลอดทั้งตัว โดยลักษณะเด่นเลยที่เรามองเห็นแล้วเราจะสามารถบอกได้เลยว่านี่คือพันธุ์ pug แน่นอน นั่นก็คือรอยย่นบริเวณใบหน้าของเขาเนี่ยฮะ และเขาก็จะมีสีดำเนี่ยตลอดทั้งหน้าเขาเลยนะ อันนี้คือจุดเด่นแน่ๆเลยที่เราจะ รู้เลยว่านี่คือพันธุ์ pug แน่นอน เขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ หมาพันธุ์นี้เขาจะมีปัญหาในเรื่องของผิวหนังและก็ดวงตา รวมถึงการทนสภาพอากาศที่ร้อนไม่ค่อยดีนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงพันธุ์นี้ก็ต้องไปศึกษาให้ดีด้วยละกันนะคะ มาดูกันที่สายพันธุ์ที่2นะคะ นั่นก็คือ pomeranian หรือที่เรียกกันว่าพันธุ์ปอมนั่นเองนะ โดยสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงเลยนะสำหรับบ้านเรา แล้วก็เป็นสุนัขที่มีขนาดตัวเล็ก หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับตุ๊กตา มีขนฟูแล้วก็หน้าฟัดหน้ากอดหน้าเหวี่ยงกันเลยทีเดียวนะคะ โดยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 3 กิโลกรัมนะคะ เมื่อโตเต็มที่ โดยขนเขาเนี่ยจะขึ้นทั่วบริเวณร่างกาย แล้วก็จะมีความหนานุ่ม แล้วก็มีความสวยงามนะ ซึ่งก็จะมีหลายสีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลอมส้ม สีน้ำตาลอมแดงนะ โดยนิสัยของเขาเนี่ยก็จะมีความร่าเริงกระฉับกระเฉง ฉลาดแล้วก็ว่องไวนะ ฝึกง่ายนะหมาพันธุ์นี้ แต่ว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกและก็ระบบทางเดินหายใจนะคะ มาดูกันที่สายพันธุ์ต่อไปนะคะเขามีชื่อว่า shitzu นั่นเอง ซึ่งหมาพันธุ์นี้นะเป็นหมาพันธุ์ที่มีขนาดตัวเล็กนะคะ โดยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4-8 กิโลกรัม มีขนยาวแล้วก็มีหลายสี ซึ่งรูปแบบของสีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของสายพันธุ์ของเขา นะคะ เป็นหมาที่มีความน่ารัก มีความขี้อ้อน รักสวยรักงาม แล้วก็มีความเป็นมิตรสูง นะคะ เข้ากับคนได้ง่าย แต่ว่าอย่าให้เขาเจอคนแปลกหน้านะ อันนี้เขาเห่าไม่ยั้งแน่นอน แต่ว่าเขาเป็นหมาที่ไม่ได้ซุกซนมากนะ แต่ว่าถ้าเจอคนแปลกหน้าเนี่ย เขาจะค่อนข้างไม่เป็นมิตรกับคนแปลกหน้า อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทนสภาพความร้อนไม่ดี แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะ เรามีพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เขาเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้แหละ แล้วขนบริเวณหน้าของเขาเนี่ยมันก็จะมาทิ่มตรงดวงตาของเขาทำให้เกิดเป็นแผล แล้วก็ เกิดดวงตาอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่จะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของขนแล้วก็ดวงตาของเขาให้ดีด้วยนะคะ มาดูกันที่สายพันธุ์ที่ 4 นะคะ ก็คือ yorkshireterrier สุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเขาก็จะจัดอยู่ในสุนัขพันธุ์เล็ก โดยมีขนาดน้ำหนักมาตรฐานเนี่ยไม่เกิน 3.5 กิโลกรัมนะคะ เมื่อโตเต็มที่ มีขนยาวเป็นมันเงา และก็มีสีน้ำตาลทองผสมดำหรือขนออกสีเงินนะคะ สุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสุนัขที่ค่อนข้างที่จะซุกซน มีความกล้าหาญแล้วก็ห่วงเจ้าของนะ บางทีเนี่ยชอบทำตัวเป็นเจ้านายให้เจ้าของเนี่ยคอยเอาใจนะ แล้วก็ไม่ชอบทำตามคำสั่งเลย บอกอะไรเนี่ยไม่ทำเลย ก็จะมีปัญหาในเรื่องของดวงตา แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของกระดูกนะคะ สำหรับสุนัขสายพันธุ์นี้ เนาะ มาดูกันที่สายพันธุ์สุดท้ายสายพันธุ์ที่ 5 ที่คนไทยชอบเลี้ยงกันแล้วนะคะ นั่นก็คือพันธุ์ chihuahua นั่นเอง หมาพันธุ์นี้เนี่ยเป็นหมาพันธุ์ที่มีขนาดตัวเล็กมากๆเลยนะคะ โดยน้ำหนักเขาเนี่ยจะไม่เกิน 2.5 กิโลกรัมนะคะ เมื่อโตเต็มที่ลักษณะของศีรษะของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายลูกแอปเปิลนะ ใบหูของเขาเนี่ยจะเหยียดตรง นะคะ ซึ่งอาจจะมีขนที่สั้นหรือขนที่ยาวก็ได้นะคะ ก็มีหลายรูปแบบ และก็ เขาเนี่ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้น โดยจะมีคำที่แบบว่าใช้สำหรับสุนัขพันธุ์นี้นั่นก็คือตัวเล็กแต่ใจใหญ่เหมาะเลยนะคะกับสุนัขพันธุ์นี้ โดยนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็โรคกระดูก เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีนั่นก็คือหัวใจที่อยากจะเลี้ยงเขา แล้วก็ต้องดูแลเขาไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขของเขานั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยคือตรงนี้เลย คุณต้องให้ความรักและความดูแลเอาใจใส่เขาอย่างเต็มที่